สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลขของ อาจารย์ชมพู่มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ ว่าหันเพิ่นกะ เด่นสามครับพี่น้องเนาะสายวิ่งสายลูดครับผมครับ เขาเลขวิ่งสามเด้อครับผมสำหรับอาจารย์อชมพู่ครับ คลิปนี้อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะเลขของอาจารย์ครับมีที่เด็ดมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมครับในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบแปด ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ อาจารย์ชมพู่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ
จ้า
ครับเก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะไม่คิดถึงอชมพู่เลย
ครับ <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมเหรอครับผม
เอ
<laughs> ครับรอเวลาอยู่
อเงียบเลย
รอโอกาสอยู่ครับผม
อ่า
ครับ ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเราต้องรีบไปรีบเคม เออเออ
<laughs> รีบเคลียร์ ครับผม
นักรบเรานักรบอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เห็นนะเห็นอาจารย์ ไม่ค่อยปล่อยเลขกันมาเลยเอาจะพูดไปก่อนแล้วไม่รอแล้ว
ครับผม <laughs> ครับ
ใช่ไหม ไปก่อนเลย
ไปก่อนนะครับผม
เดี๋ยวก็ลงลงที่หลังเนี่ยไม่ได้เรื่องลงที่หลังเดี๋ยวก็หาเราก๊อปปี้ไม่ดี
ครับผม
ว่า
<laughs>
เออ
ครับ
เอาสู้กันต่อสู้กันใหม่นะฮะอัดคลิปยัง
สู้กันต่อครับพี่น้อง ครับ
อัดคลิปหรือยังเอ่ย
อ่านแล้วครับอาจารย์ครับผม
นะ
ครับ
เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเนาะแก้มือค่ะ
ครับ
แก้มือนะสู้กันต่อนะ อ่า คอมเมนต์ดีๆกันนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
<laughs> ครับ
ให้ให้ให้กำลังใจกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับผมใช่ใช่
ให้กำลังใจที่สำนักอะเนาะตัวเลขเวลาเข้าก็เนาะชื่นชมเวลาหลุดเราก็ต้อง
ครับ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา
ครับ
นะแต่ถ้ามาเบิ้ลอย่างนี้ก็ ปากเซียนค่ะ
ใช่ใช่
ปากเซียนบอกตรงว่าปากเซียนนะ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่เบิ้ลมาก็ขายสามแปดแปดสามนี่ไม่รอด
ใช่นะอาจารย์เนาะ ไปออกข้างหน้าครับผม
ไม่รอด ใช่โดนแน่แต่นี่มันมาแบบนี้เนาะเลขปากเขาเรียกว่าเลขออกปากเซียนนะคะสู้ต่อนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเอาชุดเต็มไปก่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เอาวิ่งบนนะคะวิ่งบน
วิ่งบนครับ
วิ่งบนห้านะฮะ
วิ่งบนห้าครับผม
ใช่ห้าสามห้าสี่
ห้าสามห้าสี่
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
บนนะฮะบนนะฮะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวก็โค้งสุดท้ายก็วันที่สิบสองเนาะเอาวันที่สิบสอง
ครับผม สิบสองครับ
ไปล่างนะไปล่าง
ไปล่างเลยครับผม
หนึ่งกับสองนะฮะหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
ใช่จ้ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
หกหนึ่งหกสอง
หกหนึ่งหกสอง
ใช่อันนี้เอาชุดเต็มกันไปก่อนนะฮะ
ครับ ครับผม ชุดเต็ม
ถ้าไปดึงลอตถ้าไปดึงลอตเตอรี่กันไว้ก่อนไปข้างล่างก็ดึงอ่า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ดึงกันไว้ก่อนนะฮะกลับบ้างนะฮะกินข้าวเราก็ต้องมีกลับนะฮะถ้าไม่กลับนี่โอ้ไม่อร่อยนะฮะ
ครับ อาจารย์ให้ เน้นเจ็ดหนึ่งครับผมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกลับด้วย
ให้ไปดึงลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะฮะดึงลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็วันสุดท้ายวันที่สิบสองก็ เหลือเม็ดเดียวนะฮะข้างบนก็เม็ดเดียวชุดเดียวข้างล่างก็ชุดเดียวเหลือ
ครับ
อาจจะมีข้างล่างอาจจะตัวกันคือตัวนึงนะฮะแต่ฟันธงก็คือเม็ดเดียวนะฮะข้างบนนี่เหลือเม็ดเดียวตัวเดียวเลยค่ะแล้วก็หลักร้อยนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่าฮะ
จัดแคนแคนครับผม งบน้อยก็จัดได้ครับผม
แล้วเป็นไง อ่าฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงว่างวดนี้ชอบตัวไหนมั้งล่ะ
ชอบเจ็ดสองครับผม
<laughs>
<laughs> กับห้าเก้า
นะฮะ
<laughs> ครับ
ไม่แน่นะ วันนี้อาจจะมาก็ได้เก้ามันก็นานแล้วไม่มานะ
ครับ
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่กันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะคุณพ่อคุณแม่ขา
ครับผม
ชอบก็ น้องไปดึงลอตเตอรี่กันไว้
ครับ ครับ
ไม่งั้นก็นั่งดูก่อนหรือว่ารออ่าโค้งสุดท้ายวันที่สิบสองเราจะพูดจะลงให้นะทั้งหลักร้อยแล้วก็
ครับ
สามตัวเม็ดเดียวนะคะ
เม็ดเดียวครับ
ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าเนาะใครๆก็ชอบเม็ดเดียวเลขวัดใจนะคะ
ใช่ครับผม
นะ ใช่ไหมฮะ
จัด จัดได้หนักๆ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะครับผม
อ่าใช่ไม่ต้องไปอะไรมากมายก็คือเลขวัดใจนะคะก็เหมือนนะเราของเราจะพูดว่าเข้ามาบ่อยๆนะมันก็อย่างว่าอะไรเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ทุกคำนวณทุกสูตรมันก็มีเข้าโอ้ยรวยอย่างเดียวค่ะนะ
ใช่ครับผม
อ่าเราก็ต้องเอารวยเราไว้ก่อนใช่ไหมอย่าไปสนดับนะฮะสนดับนี่โอ้โหไม่ได้ตังค์นะดับไม่เลขดับนี่ไม่ได้เงินนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ใช่ครับผม
เราดูไว้ไปประกอบร่างอย่างเดียวถ้าเราชอบหวยฝันหรืออะไร เราไม่อย่าไปสนดับนะฮะ
ครับ
อาหารในกองสลากไม่มีเลขดับนะฮะ
มีแต่เลขเกิดครับพี่น้องเนาะครับ
นะ ยิงสายตรงมาหาอชมพู่อยากเข้ากลุ่มมาได้เลยนะฮะ
ครับ
นี่โว้ยรวยกันทุกวันเลย
ครับ นี่แหละครับผมอาจารย์ชมพู่ชุดเต็มให้ก่อนเด้อครับผมทั้งบนทั้งล่างครับ
อ๋อ ใช่ทั้งบนทั้งล่างนะเอาไปก่อนหรือว่าไม่ชอบใจก็รอดูหรือว่าหลายๆสำนักก็เนาะ
ครับ ครับ
เอามาดูตัวไหนมาชนกันตัวไหนชนกันก็จัดหนักจัดเต็มล่ะคุณพ่อคุณแม่ขาเพราะแต่ละสูตรมันไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
เพราะเราคำนวณสูตรแต่ละสูตรนี่อาจเลขมันจะมาชนกันนะ
ใช่ครับผมเป็นไปได้ครับ
นะเอาเนาะนำเชียร์เนาะ
ครับ
เรามาเชียร์เป็นไงฝนตกไหม
ทำท่าว่าจะตกก็ไม่ตกแล้วอาจารย์
อ่ากรุงเทพนี่ตกสองรอบแล้ววันนี้ทั้งทั้งล้มทั้งฝนทั้งฟ้าเลย
<laughs> โอ ระวังด้วยนะอาจารย์ครับผม
อ่าระวังสิคะเตรียมท่าเตรียมไว้เลย
ครับ
ถ้ามีเหตุการณ์อะไรวิ่งอย่างเดียวอะกลัวแผ่นดินไหวเหมือนกัน
โอ้ เออมาอีกแล้วอาจารย์
เพราะเราอยู่ที่
<laughs> ครับ
ใช่เอาเนาะ
ครับ
เราขอให้ไปดึงลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือว่านะไปดึงลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะสองตัวล่างดึงกันไว้ก่อนนะฮะคุณพ่อคุณแม่ขา
ครับผม ครับ ครับ
นะติดไว้เอาพูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนอีก
ครับ เอากลับมาเชียร์ก็
โอ้มังกรเหมือนเดิมนะคุณพ่อแม่ขาโอ้มังกรเหมือนเดิม
โอ่งมังกรเหมือนเดิมครับผม
นะ ใช่สักวันหนึ่งงวดวันที่สิบสิบหกนี่แหละพฤษภาเนี่ยเป็นของเราค่ะเป็นของอชมพู่แน่นอนค่ะขอให้รวยกันนะฮะ
ครับ ครับผม
รวยอย่างเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์ชมพู่ครับพี่น้องเนาะ เลขบนเพิ่นก็ให้วิ่งหาได้ครับผมงวดนี้ให้วิ่งห้า มีห้าสามห้าสี่ห้าแปดและห้าเก้าครับผมครับ กับหาเก้าครับพี่น้องเนาะกำลังงามครับผมช่วงนี้ครับ แล้วก็ ล่างก็จะมีวิ่งหนึ่งกับสองด้วยครับผมครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกหนึ่งหกสอง อาจารย์ ให้ไปยิบจับลอตเตอรี่คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยครับผมครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละครับ อาจารย์ชมพู่อย่าเผลอได้ครับพี่น้องเลขเพิ่นกับว่าหลายคูครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยลงเงินไปน้ำกัน สิบหกพฤษภาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ